มื้อนี้ก็มาเบิ่งแปลงพริกเนาะค่ะ พริกพันธุ์หยังก็คือป้า
พริกกะเหรี่ยง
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 จักเดือนแล้วนี่ป้า
พันธุ์กะเหรี่ยง สิ2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ
กำลังสิเป็นหน่วย
เอาฟางคลุมจั่งซี้เลยบ่
คุมไว้มันบ่ค่อยมีเวลารดน้ำปานใดเพราะได้ดินมัน
โอ้ดินมันแห้ง
ชุ่ม มันโดน
อืม
เวลามันบ่มีหลายแบบนี้มันก็สิทนแล้งนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ฉีดยาอันนี้มันก็ย่อยไวอยู่
ก็ใช้ตัว
ฟาง
RD2551 เนี่ยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ฉีดยามันนี่ล่ะมันก็ย่อยสลายเป็น อันนี้ไวอยู่เป็นฝุ่นเป็นอันนี้จุลินทรีย์ไว ย่อยสลายได้เร็วอยู่บางมันงามมัน แตกได้งามอยู่นี่
ทุเรียนเนี่ยล่ะป้าทุเรียนที่ว่าน้ำท่วมเป็นจั่งใดแหน่
นี่ละนี่มาเบิ่งก็ดีขึ้นอยู่ได้ล่ะ
มาเบิ่งน้ำเบิ่งทุเรียน
แตกยอดแตกหยังดี
ก็เป็น
ปลูกนี่
แปลงผสมเลยเนาะ
กระหล่ำดอกพวกนี้
อ๋อนี่ก็ดำดอก
กระหล่ำดอกก็ฉีดยา
อืม
อาดีเฮานี่ล่ะนี่ฉีด
อันนี้ทุเรียนที่ว่าน้ำท่วมบ่นี่ป้า
จ้านี่ทุเรียนน้ำท่วมว่าสิป้าถิ่มละม่วนนี่ล่ะ ฉีด
ก็รอดตายหมดแล้วเนาะที่เดินน้ำ
พ่น
ครับ
ท่วมเนาะ
จ้า
ครับ
ที่โดนน้ำท่วม
รอดเบิดแล้ว
อันนี้ก็เป็นสวน
ปีนี้ก็ฟื้นโตได้ดี
ขอ งสวนพ่อหยังก็แม่
พอสุนทร
สวนพระสุนทร
บำรุงเตยน่ะ
ค่ะ
ที่มา
ที่ว่าทายทำไปรวบก่อนเนาะแม่เนาะ
เที่ยวก่อน จ้า
ที่เขามาเบิ่งว่าที่ว่าน้ำท่วม นี่รอดตาย
จ้า ต้นที่มันอันนี้ก็อันนี้นะ
ก็แตกยอดใหม่เนาะ
แต่ก่อนนี่มันก็บ่มีใบมีหยังเลย
ไปมันโลนออกเบิด
เดี๋ยวนี้มันก็เคลื่อนสภาพดีเบิดอ่ะจ้า
ใบมันร่วงเนาะนี่มันก็ฉีดเนาะ ป้าก็ฉีดอาทิตย์ละครั้งเนาะ
จ้า
อันนี้ถั่วลิสง
ถั่วลิสงก็
อ๋อเฮ็ดเป็นแปลงยาวเลย
นั่งลงหัว
เออเนาะกำลังเนาะเพราะว่า ป้าเราบ่ค่อยได้ฉีดปานใดเนี่ย
ฉีดเวลาบ่
คนนี้คุณ
หลายปานใด
ดูหอมเนาะต้องโดนข้างคุณตาเนาะในสวนผสม
อย่าง
หอมมีถั่วลิสงน่ะ
อืม
ไปทางพุ่นเนาะ
ให้น้ำเนาะทุเรียนเพิ่น
อย่าง ถั่วหอม มันก็หลายอย่างอยู่นี่
แปลงส่วนผสมเลยเนาะ
จ้า
ต้นกล้วย ก็เป็นร่ม ข้างบนน่ะเป็นไฟ โอ้หลอดบ่สุดต้นเด้อในทุเรียนเนาะ
ว่ามันรอดแล้วนี่
ทุเรียนก็แตกยอดดีเนาะ
จ้ะ
แตกยอดบ่มีปัญหาหยังแม่นบ่คะ ทุเรียนมีปัญหาหยังไหม
ก็คือจั่งบ่มีปัญหาหยังดอกค่ะนี่แต่ค่า
อืม
ใส่ยานี่มา ใส่อาดีมามันก็คือจั่ง ดีขึ้นแตกยอดได้ดีอยู่
อืม
จนได้บ่ทนแต่สิแต่งกิ่งออกน่ะ
งามบ่ป่ะ
มันงามเกิน
ดูคนสวนค่ะ
งาม
คนสวนคนดูแล อายุ9 ขวบ คนผู้ช่วย แข็งแรง
อิหยังสิเบิ่ง ต้นนี้ก็ว่ามันฟื้นแล้วนี่ ก็ว่าเฮ็ดเอาทีมนะ
แตกงามเนาะ
แตกได้งามอยู่นี่
ต้นไหนต้นต่ำเนี่ยก็ใบเปื้อลงก็ ปกกัน ต้องแต่งกิ่งออก
อืม วันนี้ก็ได้แตกยอดป่าบ่เอาต้องเอาฟางคลุมบ่
ใบมันใหญ่
ก็สิเบิ่งหนึ่งหันเพิ่นว่าที่มัน แดดจัดไง ว่ามัน บ่ค่อยมีเวลานะมันก็เลยว่าเอาคุมไว้ก่อนเพิ่นว่า
แล้วก็เอา
ก็เอา RD สีดจังเอาออกก็จังสีดเพราะว่าเฮ็ดน้ำใส่เพิ่งแล้วนะเพิ่งเสร็จนี่
ฟางออกเนาะ อืม
แต่ก่อนบ่ทันได้แต่งหัวน้ำใส่บ่ทันแล้ว เพิ่นก็เลยว่าคุมดินไว้ก่อนเพราะว่า นานๆทีเด้ เอาน้ำใส่
ทุเรียนพันธุ์หมอนทองอย่างเดียวบ่ป่ะ
จ้าหมอนทอง หมอนทองอย่างเดียว
ปัญหาตอนนี้ก็บ่มีหยังบ่ป่ะ
ก็บ่ได้หยัง
มีปัญหาหยังบ่คะ
มันก็ สิมีแต่พวกกัน ปีแข็งนั่นน่ะที่มันยังไล่หนีบ่ทันเบิดอยู่ม่วนอื่นก็คือจังพออยู่อยู่ นี่ต้นนี้มันสิพวกอัน แมงอัน อิหยังนะเขาเอิ้นแมงแข้งอะนี่แหละมันสิเฮ็ดให้
อืม
ใบมันอันนี้นี่ล่ะมีต้นนี่ล่ะก็พวกปีแข็งนี่จังว่าให้เพิ่นเอายามาพ่น
อืม
เอาอาดีมาพ่น
ใช่ดอกมัน ซักต้นไหน
จากอาทิตย์หนึ่งให้เพิ่นเอาหามื้อมาพ่นเทื่อ
เป็นดอก
อ๋อ
หนึ่งเพิ่นก็สิเริ่ม
กำลังแตกยอดเนาะ
จ้ะก็แตกยอดได้
หลังจากที่
งามได้อันนี้อยู่
น้ำท่วมเนาะ
อืม
ก็แตกยอดได้ดี อันนี้สวนที่ลุงสุนทรที่มาถ่ายคลิปไปเมื่อได้2
ใบก็มัน
เดือนที่แล้ว
อืม
สวนทุเรียนวันนี้ก็มาติดตามดูสวนทุเรียนของลุงสุนทรที่ บ้านหินลาด
อำเภอนาเยีย
อำเภอนาตำบลนาเรืองอำเภอนาเยีย
ตำบลนา นางเรือง
อืม
จังหวัดอุบล
แต่ดูแล้วรอดทุกต้นเนาะอ่า
ฟังนั่นก็กล้วยหอมทองปลูกใส่อีกเหลืออีก 2-3 ร่องนี่ล่ะบ่ได้ ทันได้ปลูกเนาะ
เสือหอมทองธิดา
อืม
เสียบ
ผสมไหมเนาะกำลังแตกเนาะ
แล้วนั่งแต่
ถั่วลิสง
เบี้ยบักแข้งเกิดมาได้จั่งใดบุนี่ตายมัน แม็กแม็ก
ดูเป็นก็แต่ก็ดู ครับ
ส่วนผสมและถั่วลิสง
อืม
ดกขึ้นมา
อัตราส่วนการใช้ก็รู้ดีอยู่แล้วเนาะ5ซีซีต่อน้ำ20
จ้า
ลิตรเนาะ
จ้า
ใช้ 7 วันสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ
นี่ตาแก่เนี้ยคนน้อย เจ้าของสวน
<laughs> ของสวน
เถ้าแก่น้อยวะ
ถ้าแก่น้อย
แก่น้อย อืม
นี่ก็ลงอยู่ จอคือ เห็นเป็นขาบขาวๆลงมาแม่นบ่
แม่นบ่จัก
อืม โอ้ ปล่อยจอเกือบทุกต้น ดวง มากแฮง
ตัวด้วงเหรอ
ครับ
ร่วงเข้าไปในหั้น
อ๋อ แล้ว
ดวงครับไปจอครับ
เอาเรา ทีนี้ก็เปิด โคนนะให้สะอาดแล้วก็ ให้ห่างจากโคนต้นสัก
คืบหนึ่ง
ศอกหนึ่งศอกหนึ่ง
ศอกหนึ่งแม่น
เพราะว่าตัวไอ้เราเอาไปถมไว้เนี่ยมันจะทำให้เกิดพวกเชื้อราพวก อะไรจะมีอะไรพวกเชื้อโรค
ครับ
มันจะขึ้นเนาะ เอา
ขึ้นจอข้างบนเนี่ย จอตามงามมัน ไป
แล้วเราก็ฉีด
ต้นละ 2 หู3 หู
ถ้าเกิดมีตัวพวกนี้ สามวันครั้ง3 วันครั้งมันจะช่วยได้เยอะ
ฉีดเข้าในหูเลยบ่ครับ
เอาถ้าไม่มีรูใช่ไหมเอาตัวนี้หยอดเลย
ครับ เอาหยอดเอาบ่
เอาตัวนี้หยอดเข้าไปเลยหยอดในรู
เอาอาดีหยอดลงเลย
เอาอาดีหยอดเลย
อ๋อ
<laughs> นะ
เจี๊ยใช่
ไม่แล้วก็ฉีดอัดเข้าไปเลยอัดนั่นแหละมันก็จะช่วย
เอาสดิ่งเนาะสดิ่งใส่ซีดเข้าไป
ได้ อ่า
คุณแม่มาแล้ว <laughs> ตาเพิ่น เฒ่าแก่น้อยตาเป็นหยังคือเป็นแนวนี้น้อ
ถ้าแก่น้อย
ข้างในนี่นะครับ
อืม
มันสิเป็นพวกแมงนั่นล่ะที่เพิ่นว่า
อ๋อ
มันสิเจาะเข้าไปเลย
ด้วง
ตัวดวงฟังอยู่นี่
อ๋อ
มันก็สิแห้งแบบต้นตัวพุ่นแหล้วมันมีต้นหนึ่ง
สิมีน้ำลงมาเห็นเลย
เออ
ขาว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 
นั่นแหละเอาหยอดใส่เลย
ครับ
เอาตัวดีเนี่ยแหละตัวหยอดเนี้ยหยอดเข้าไปเลย
ครับ
เออ เนี่ยตัวตรงท้องล่างเนี่ยเหมือนกัน
อืม
เนี่ย
เพราะว่าเป็นที่ว่าเราคุมหญ้าเยอะไหม
มันเยอะเอาหญ้าออกให้
อันนี้ออกก่อนบ่
อ๋อต้องเอาหญ้าออกมาต้องให้มันเปิด
มัน จะทำให้เกิดไอ้พวกเนี้ยพวก
อืม
เชื้อรานะ
เชื้อราและพวก
โรคแมลงพวกอะไรนี่มันจะมา
แมลงอะไร แล้วก็ฉีดให้ถี่ขึ้นมาสักนิดนึง
จ้ะ
สัก3 วันครั้งหนึ่ง
ครับ
นะถ้ามันมีแบบนี้นะฉีดเอา ฉีดแผลฉีดอะไรไปเลย
เก็บคือดินบ่ร้อนแท้
เนี่ยมันเป็น เนี่ยฉีด
มันสิบ่คือหมู่อยู่ต้นนี้แม่นอยู่
มีต้นเดียวเนาะ
นี่นะครับ
อืม
มันสิเป็นจังซี่
มีต้นเดียวน่ะมีปัญหา
นั่นแหละ
นั่นล่ะ
มันจะเกิดเพลี้ย
คันมันอันนั้นมันก็สิ
ของผมเป็นแบบนี้
ฉีดมันทีสัก3 วันครั้ง3 วันครั้งเดี๋ยวมันจะดีขึ้น นะเพราะว่า เดี๋ยวมัน พอใบนี่แตก พอใบใหม่นั่นมาใหม่มันก็จะทดแทนกันไป
ได้เด้นี่ดวงคันได้เจาะขาดนะ
บอกมาเลย
กรอบเลยนั่นแหละนี่จะเกิด
ต้น
เชื้อรา เกิดเชื้อรา ฉีดเลย
เป็นเชื้อราบ่ค่ะ
ใช่
เชื้อรา
อืม
เชื้อรา
บ่แม่นเพลี้ย
ผมนึกว่าเพียลงนะ
เป็นเชื้อรา
จริงแล้ว
เชื้อรา
เป็นมาจากยอดเลยนะครับลงมาไปเป็นพันพันพันขึ้นข้างบนเลย
นั่นแหละมันจะแพร่ นั่นแหละ ถ้าเราฉีด3 วันครั้ง3 วันครั้งเนี่ยมันก็จะหยุดการแพร่เชื้อ
ครับ
มันจะหยุดแล้วก็เดี๋ยวมันก็ ไอ แจกยอดใหม่ปุ๊บ
อ่ะแค่ลูกว่ะ
ใบเก่ามันก็จะร่วงมันก็ ทดแทนกัน
มันก็ดีขึ้นเนาะ
เดี๋ยวมันจะดีขึ้น3 วันครั้ง3 วันครั้งนะเพราะมันมีปัญหาอย่างเงี้ยต้อง3 วันครั้งหนึ่ง
มันเป็นหยังมันคือแตกอยู่เหงามันหลายเลยค่ะ
นะ
สาเหตุ
เนี่ย
หมองเฮา
โคนต้น
ตัดกิ่งมันแต่ง
เอาให้สะอาด
เนี่ยเราตัดออกหมดเลยตัวลง
กิ่ง เออแต่งบอนมาหอดอยู่
ต้องเอาอันนี้ออก บ่ให้มีหยังคุ้มนะ
นั่นแหละ นะครับ
บ่มีเลยถ้าเหงา
อืม
ตัดออก
ตัดออกแล้วก็เอา
มีต้นนึงคือกันแบบ
มันตัดบอนหอด
คุม
แต่งบอนหอด
คุมขึ้นเลย
ที่
เปิด
เฮาตัดออกงวดก่อนนะมันขึ้น
บางก็สิมาเลี้ยงตัวนี้ก็สิเอาขึ้น
เปิด
เนี่ยเปิดโคน
โคน
เปิดโคนออกให้หมด
ครับ
นะเพราะว่ามันอันนี้มันจะเป็นแหล่งสะสม
หันนุ่งคุ้มอยู่แต่ว่าหั้งเปิดโคนมันก็ฉีดยาวนะ
พวกเชื้อราพวก แล้วฉีดยา
บำรุง
มันเป็นพ่นต่อเปิดทีละกวางนี่
อืม
ก็กวางเติบเลย
เปิดให้หมดเลยแล้วก็ฉีดเราก็ฉีดลงรอบโคน
คุมเฉพาะรอพ่นนะ
อืม
เลย ฉีดลงรอบโคนเลย เพราะว่ามันถ้าเราคุมไว้เนี่ยมันจะสะสมพวก
ครับ
แหล่งเชื้อราเพราะถ้ามันมีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะสะสม
ครับ
บ่
อยู่
มันหก
ตัวใหญ่ตัวใดถึงแม่เป็นถึงมันเป็นดอก
พูนอยู่หั่น
ที่ส่วน
ต้นไหนบ่นี่
กำลังเริ่มบ่
ดอกหนึ่งดอก
หมอมี
พั่วหนึ่ง
อ๋อกำลังเริ่มแตกดอก
เริ่มออกดอก
แตก
อันนี้ได้กี่ปีแล้วเนี่ยตัวนี้
3 ปี
3 ปี
3 ปี
สัก3 ปีครึ่งแล้วมันก็จะเริ่ม
จ้ะ
ออกมีเยอะ
นี่มันก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
เห็นดอกพวงหนึ่งนะจ้ะ
ถ้าน้ำบ่มาอีกก็สิบ่เป็นหยังดอกสิไข้ก็สิดีขึ้นหลายเติบ
น้ำคงไม่มาอีกแล้วมันกลัวน้ำ
เออ
ครับ
ท่วมอีกเนี่ยรอด
ย้านน้ำท่วมอีกที่มันสิบ่เป็นดอกง่ายอีก
น้ำท่วม
เพื่อสิฟื้นตัวได้
เนาะ
เออ
ก็จะมาปรับสภาพ
หัวน้ำ
ครับ
ได้เนี่ยน้ำ
สิเบิ่งอยู่บ่ดอกมัน
ปีนี้ตั้งตัวได้แบบดีแล้วนะ
เออ
ไปโซนข้างนู้นก็ได้นะ
มันยังอยู่นะ
เออ
ไปพุ่นบ่
เนาะ
ไป
ต้นนี้นะมันเป็นดอกอยู่หั่นน่ะ
ไปดูที่ต้นนี้
อืม
ไปเดิน
ไปตามมัน แต่พูดถึงต้นทุเรียนมันสวยอยู่เนาะ ลำต้นแล้วมันก็
อืม
ว่าให้แต่งแบบนี้ล่ะ
แตกกิ่งแล้ว
หานส่งรูปมาให้เบิ่งว่าให้แต่งแบบนี้
เนี่ยเอามาให้มันสะอาดเลยอ่ะแบบเพราะว่า มันมีรากอากาศใช่ไหม
ครับ
รากอากาศมันก็จะได้หากินได้ดีแล้วก็ ไอ้เนี่ยมันจะทำ
ต้นไหนปะ
ทุเรียนมันจะชอบแห้ง
เป็นพวงหนึ่ง
แล้วเป็นอะไรไม่เกิด อืม
ตาขยันมาเขาไม่ได้
คักอยู่พ่อใหญ่
เออ ตอนนี้เริ่มมีดอกแล้วเหรอ
และ ปลูกมา3 ปีเพิ่งเห็นดอก
เพิ่งเห็นแล้ว
เพิ่งเห็น3 ปีที่รอคอย สี่ดอก
ดอกมาแล้ว ตัวไปอีกก็ได้ค่ะมันค่อยแทง
นี่เด้งานนี่มึงที่ละมันก็งานน้อยๆมันก็มาเป็นดอกแล้วก็ยัน
ทีสัก3 วัน3 วันอ่ะ
จึงว่าเพิ่นว่า
เดี๋ยวมันไม่ตายแล้วเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ตายนะ
เนี่ยตาเห็นยัง มันมีดอกแล้วเนี่ยตา
โอ้
3 ปีเท่ากันเนี่ยเห็นไหม
อ๋อนี่3 ปีมีดอกแล้ว
เนี่ย
จ้ะ
นึกว่าต้นไงเป็นดอกเนาะ ดอกทุเรียนเนี่ยตาเห็นไหม
อ้าวส่วนเลย
อืม
โอ้ ไหนงาแกมันติดผมว่าตัวนี้
1 2 3 เนี่ย
เออ
เออ
นี่กับข้างบนนี่ข้างบนอีกนี่กิ่งข้างบนนี่ขวนหนึ่ง
มันก็ออกดอกอีกบอก
หัว
สองขวน
อืม
เอ้า
อืม
ต้นก็คือจังบ่ใหญ่เนาะออก
เครื่อง หลายอะไร
เออเนี่ย
นี่ไงเนี่ย
อืม
ข้างบนนี่สามสี่
นี่ นี่ โอ
อืม
ห้าตัวนี้
้นี่
อืม
ข้างบนนี่ก็ห้า
อืม
ห้าดอก
3 ปี
อ๋อแม่งลง
เออ
ลงแล้ว
ป้ายังไม่มีเวลาฉีดต่ออีกนะเนี่ย
อืม
อืม
โอ้ แม่งจ่อดอกก็ดีบัดนี้
ฉีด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 เลยฉีด3 วัน3 วันฉีด3 วันฉีดเลย
จ้ะ
อันนี้เป็นกระดุมเลยเนี่ยเป็นกำไรเขาเรียกเป็น กำไร
อืม
ข้างล่างเลย
อืม
ดอกนะ
มะเขือพวงนะ
เป็นพวงเลย
เขือพวง
อืม
เพิ่งเป็นปีแรกกันเนาะ ครับ
จ้าเพิ่งเห็นนี่แหละ3
ปีแรก
ปีเพิ่งเห็นนี่ <laughs> ปีแรก
ทุเรียน 3 ปี
3 ปีเพิ่งดอกเลย
ต้นแรกที่ออกดอก
เห็นแล้วเห็นดอกแล้ว เห็นดอกก็ดีใจ
ดอกก็ดีใจ
อีก 2 ปีต่อไปมันต้องหลายเนาะ
เออใช่ใช่ใช่อีก2 ปีก็เริ่มเห็นผล พอปีแรกเนาะแล้วก็ยังเออ
ฟัง อีก2 ปีนี่หวังผลเลยบัดนี้
ขนาด เนาะ
เพราะว่าปีนี้
<laughs> ปีนี้เริ่มเห็น
ดีใจเลยล่ะปีนี้
วันนี้อย่างว่าล่ะพอปีแรกเรายังไม่ได้หวังผลอะไร
เห็นซ้ำ ครับ
ให้เขามีดอกมีอะไรโอเคละเริ่มละ
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วรอดน้ำท่วมเนาะ รอดน้ำท่วมมาได้ขนาดนี้
อืม
จ้า
อืม
เดี๋ยวออกก่อน
อืมเอาโคนต้นให้สะอาด
จ้ะ
นะโคนต้นให้สะอาด เพราะว่าถ้าเกิด มันปุ๊บมันจะสะสม พอนานไปนานไปเนี่ยมันก็จะสะสมเชื้อราเชื้ออะไร
แต่ว่าต้นก็สมบูรณ์อยู่นะโห วันนี้ก็ได้มา
นี่ใส่สองหัวด้วย
ติดตาม
ส่วน
ของสวนลุง สุนทรนะคะ
จ้ะ
ที่ไหนนะคะบอกอีกสักนิดนึง
บ้านหินลาดตำบลนาเรือง อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลจ้ะ
เบอร์โทร
0617871139เบอร์โทร
เผื่อเขามาโทรสอบถามความรู้หรือว่า ใช้อะไรเงี้ยเนาะ
จ้ะ
ก็ได้ คุยกันได้เนาะ
จ้ะ <laughs> โทรมาเลยจ้ะ
มาติดตามกับรอบที่แล้วเนาะที่หลังจากที่น้ำท่วม
อันนี้รอดตายจากน้ำท่วม
รอดตายจากน้ำท่วมไปค่ะ
<laughs> ทุเรียนรอดตายเริ่มมีลูกละเริ่มมีดอกละ
มีดอกแล้วออกดอกแล้ว
เริ่มมีดอก 3 ปี
3 ปี
3 ปีจ้ะ
3 ปีมีดอกโอ้
จ้ะ
ถือว่าเร็วนะพูดถึง
จ้ะ
ปกติจะ3 ปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
เผื่อสนใจ RD ติดต่อได้อีกเบอร์นะคะ 0898261219 ติ๊กค่ะ วันนี้ก็ทางบริษัทกรมัน farm ก็ได้มา ติดตามหลังจากที่น้ำท่วมนะคะ
จ้ะ
ได้มาชมว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ